สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ YouTube เซียนเหนือเซียน และเพจ Facebook เรียนหมากรุกด้วยใจรัก by ครูพงษ์ เรามารับชมเกมที่ 2 ระหว่างอาจารย์นกกระจิบปะทะกับหน้ากากเป็ดน้อย ซึ่งมีเรตติ้ง 1710 นะครับ ส่วนอาจารย์นกกระจิบจะมีเรตติ้ง 2100 ในเกมที่ 1 อาจารย์นกกระจิบชนะไปก่อนนะครับ ในเกมนี้หน้ากากเป็ดน้อยจะต้องชนะอย่างเดียวนะครับผม ถ้าเสมอถือว่าแพ้อาจารย์นกกระจิบเลยนะครับ เรามาลุ้นเชียร์ในเกมนี้กันนะครับ ว่าฝ่ายไหนจะเป็นฝ่ายคว้าชัยไปครอง เราไปรับชมเกมนี้พร้อมกันเลยครับ อาจารย์นกกระจิบเปิดด้วยเบี้ยฉอสี่ หน้ากากเป็ดน้อยตั้งรับด้วยเบี้ยงอห้า อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาฉอสาม คู่ต่อสู้ปูเบี้ยคอห้า อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยจอสี่ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นคอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาเม็ดขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาเม็ดขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำเม็ดขึ้นมาจอสาม คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาฉอสอง คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นฉอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาม้าขึ้นมาเป็นม้าโยงขวาครับ คู่ต่อสู้พัฒนาม้าขึ้นเป็นม้าโยงขวา จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบเล่นเบี้ยก้ามปูครับผม คู่ต่อสู้พัฒนาโคนขึ้นคอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบพัฒนาโคนขึ้นมาคอสอง คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นงอเจ็ด อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมาจอสอง คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ชอแปด อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยชอสี่ คู่ต่อสู้ปูเบี้ยจอห้า อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยขึ้นมาชอห้า คู่ต่อสู้ใช้เบี้ยริมนะครับขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบนำเบี้ยริมเข้ามากิน คู่ต่อสู้ส่งเบี้ยสูงไปโจมตีเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาเกาะกินโคน คู่ต่อสู้นำเรือที่กอแปดมาผูก อาจารย์นกกระจิบปูเบี้ยขอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเม็ดหงาย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมากิน ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินเบี้ยที่ชอสี่ไล่โคน เพื่อบุกก่อนนะครับ อาจารย์นกกระจิบใช้โคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำเม็ดขึ้นไปไล่โคน อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่จอสาม ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งเบี้ยหลบขึ้นไปครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบโต้ตอบคู่ต่อสู้ด้วยการส่งม้ามาโจมตีเม็ด คู่ต่อสู้ตัดสินใจนำโคนขึ้นไปผูกเม็ด อาจารย์นกกระจิบนำเรือมากดขุน คู่ต่อสู้ตอบโต้อาจารย์นกกระจิบด้วยการส่งเบี้ยไปไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบถอยม้าไปที่งอสอง คู่ต่อสู้นำโคนขึ้นงอหก อาจารย์นกกระจิบกินตัดเบี้ยที่คอห้าไล่โคน ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนขึ้นไปกิน อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยมาไล่โคนคู่ต่อสู้ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตอบโต้กลับด้วยการส่งเบี้ยไปไล่โคนตอบครับ อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามาที่ขอไข่สาม คู่ต่อสู้ตัดสินใจถอยโคนลงมา อาจารย์นกกระจิบใช้เบี้ยกินเม็ด คู่ต่อสู้ใช้โคนที่จอหกขึ้นไปกินเบี้ย อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมางอสี่ คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้โคนกินเบี้ยไล่ม้า อาจารย์นกกระจิบโยกม้ามารุก ฝ่ายคู่ต่อสู้ใช้โคนนะครับขึ้นไปกินม้า อาจารย์นกกระจิบนำโคนกินโคนรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่คอแปด อาจารย์นกกระจิบนำโคนเข้ามางอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้หงายรุกครับ อาจารย์นกกระจิบหลบขุนมาที่จอหนึ่ง จังหวะนี้คู่ต่อสู้นำเรือมาที่ยอแปดแลกเรือของอาจารย์นกกระจิบครับ อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักขึ้นมาตรงๆครับรุก คู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ขอแปด อาจารย์นกกระจิบหลบเรือมาที่ยอหก ฝ่ายคู่ต่อสู้ส่งม้าไปไล่เรือ ถ้าหากอาจารย์นกกระจิบกินแลกเรือจะไม่ดีนะครับผม เพราะว่าคู่ต่อสู้จะได้ยึดครอง และขุนของอาจารย์นกกระจิบจะอยู่ไม่ค่อยดีนะครับ จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบจึงตัดสินใจ ถอยโคนนะครับกินม้า ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามากินเรือ อาจารย์นกกระจิบนำเรือลงมาบุกครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบม้าขึ้นไป อาจารย์นกกระจิบส่งม้าอีกตัวบุกเข้ามา มาดูว่าฝ่ายคู่ต่อสู้จะแก้อย่างไรนะครับผม เพราะว่าถูกม้าถูกโคนถูกเรือนะครับ มารุมโจมตีนะครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจนำเรือมาแลก อาจารย์นกกระจิบนำโคนปักขึ้นมารุกครับ คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นกอ7อาจารย์นกกระจิบใช้โคนกินเรือเปิดรุก คู่ต่อสู้หลบขุนขึ้นขอไข่6จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้ม้ากินตัดโคน คู่ต่อสู้ถอยเบี้ยหงายมากิน อาจารย์นกกระจิบนำโคนขึ้นมาขอไข่3คู่ต่อสู้ขยับขุนติดเรือ อาจารย์นกกระจิบหลบเรือลงมาที่งอ2จังหวะนี้ได้โอกาสของคู่ต่อสู้ที่จะตอบโต้อาจารย์นกกระจิบนะครับนำเรือไปรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนขึ้นมา คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจหลบขุนลงไปตาเดิมครับ ฝ่ายคู่ต่อสู้รุกอีกครับ อาจารย์นกกระจิบนำขุนขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ต้องการที่จะชนะนะครับ จึงไม่นำเรือรุกล้อแล้วนะครับตัดสินใจปูเบี้ยริม อาจารย์นกกระจิบส่งเบี้ยริมขึ้นมา ฝ่ายคู่ต่อสู้ตัดสินใจกินแลกครับ อาจารย์นกกระจิบนำคนขึ้นมากิน คู่ต่อสู้นำขุนขึ้นไปบุก อาจารย์นกกระจิบนำเรือมาที่งอ7สถานการณ์ตอนนี้เป็นคู่ต่อสู้นะครับที่กลับมาได้เปรียบเพราะว่าโคนทั้งสองตัวของอาจารย์นกกระจิบอยู่ด้านข้างนะครับค่อนข้างที่จะดึงกลับไปใช้งานลำบากนะครับ และขุนอยู่โดดเดี่ยวนะครับผม มาดูว่าอาจารย์นกกระจิบจะหาเสมอได้หรือไม่ คู่ต่อสู้นำเรือรุก อาจารย์นกกระจิบหลบขุนลงไปที่จอหนึ่ง ไม่อยากลงมาที่งอหนึ่งเพราะว่าม้าจะไปรุกได้นะครับ คู่ต่อสู้นำขุนหานะครับเข้าไปบุก อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้นำขุนไปบุกครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนไปที่ขอไข่3ฝ่ายคู่ต่อสู้นำม้า ไปล็อกไว้ครับเตรียมนำเรือรุกจน จังหวะนี้อาจารย์นกกระจิบตัดสินใจใช้โคนรุกครับผม ฝ่ายคู่ต่อสู้ถอยม้ามากิน อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก คู่ต่อสู้ตัดสินใจใช้ขุนกินเบี้ยที่คอ3อาจารย์นกกระจิบนำโคนมาที่จอ7คู่ต่อสู้นำม้าไปขังขุนไว้ครับ อาจารย์นกกระจิบถอยโคนมาที่ชอ6คู่ต่อสู้นำเบี้ยหงายไปที่งอ3จะรุกจนนะครับ อาจารย์นกกระจิบนำเรือรุก ฝ่ายคู่ต่อสู้หลบขุนมาที่ขอไข่3 อาจารย์นกกระจิบมองแล้วไม่สามารถแก้จากการถูกรุกจนได้นะครับเพราะคู่ต่อสู้เตรียมนำเรือรุกที่จอ2จึงยอมแพ้ในตานี้ครับผม เป็นหน้ากากเป็ดน้อยนะครับที่พลิกสถานการณ์กลับมาชนะอาจารย์นกกระจิบคืนในเกมที่2สกอร์กลับมาเท่ากันนะครับต้องไปตัดสินในเกมที่3คอยลุ้นเชียร์ในเกมที่3ต่อไปนะครับว่าอาจารย์นกกระจิบหรือว่าจะเป็นหน้ากากเป็ดน้อยที่เป็นฝ่ายคว้าชัยไปครองนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านสนุกและมีความสุขกับหมากรุกไทยนะครับหากชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับครูพงษ์ด้วยนะครับผม ครูพงษ์ขอขอบคุณท่านอาจารย์นกกระจิบและหน้ากากเป็ดน้อยซึ่งเป็นผู้เล่นทาง playok เป็นอย่างสูงที่ท่านทั้งสองได้ต่อสู้ในเกมนี้ไว้ทำให้พวกเราได้มาศึกษาได้มาเรียนรู้เกิดประโยชน์ต่อการพัฒนาฝีมืออีกทั้งเป็นการอนุรักษ์กีฬาหมากรุกไทย ให้คงอยู่คู่กับประเทศไทยของเราตลอดไป สำหรับคลิปนี้ครูพงษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ